รื่องของรัฐบาลเร่งผลักดัน สร้างแบรนด์สู่สังคมตั้งเป้าให้เป็นติด1ใน5ของเอเชียด้านขีดความสามารถการค้าระหว่างประเทศในปี 2570 พร้อมเจาะตลาดอินเดียต่อยอดทางธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมผมก็เป็นคนที่ได้รายงานทุกผู้ฟังมาตลอดเวลาว่าผมเป็นคนที่ซุกซนมากครับชอบไปเดินเล่นจตุจักรไปเดินเล่นมาบุญครองก็เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่มปริมาณมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกประมาณสักช่วง low season ในปลายปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยอาจจะสูงถึงประมาณสัก 8-10 ล้านคนนะครับก็สร้างรายได้ทีเดียวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการก็คงจะยิ้มแฉ่ง นะครับและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งท่านรองผู้ว่าฐาปนีเกียรติไพบูลย์หรือรองกลางนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นพลิกฟื้นได้พอสมควร เพราะฉะนั้น ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันเรื่องอุตสาหกรรมการส่งออกเรื่องของในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันทั้งเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการส่งออกจะทำให้ภาคการบริโภคในเมืองไทยนั้นดียิ่งขึ้น และในเรื่องของมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวตะวันออกกลางประเทศซาอุดิอาระเบียเยเมนจอร์แดนอิสราเอลและก็มีชาวรัสเซียแม้กระทั่งคนอังกฤษก็ยังมาเที่ยวในเมืองไทยนะครับโดยมีนักแต่งเพลงคนหนึ่งรู้สึกว่าจะชื่อนายวิลเลียมโรบินสันนะครับแต่งเพลงภาษาอังกฤษว่า at this moment ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าพยายามที่จะส่งเสริมและโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งภูเก็ตเกาะสมุยนะครับถึงวัดวาอารามทั้งภาคเหนือภาคใต้ ก็เผยแพร่ไปสู่สังคมโลกเนี่ยนะครับประเทศไทยนั้นจริงๆแล้วเป็นเมืองสวรรค์ครับท่านผู้ฟังครับถ้าไปอเมริกาขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นลอสแอนเจลิสซานฟรานซิสโกชิคาโกวอชิงตันดีซีหรือแม้ทั้งแอตแลนตาหรือมหานครนิวยอร์กนี่ต้องระวังอย่างมากนะครับอาจจะถูกทำร้ายก็เป็นได้เห็นบอกว่านะครับว่ารถลาไปจอดที่ไหนก็จะถูกรถถูกทุบ แล้วก็ขโมยสินค้าที่ซื้อมาของส่วนตัวที่ใช้ในรถเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเที่ยวเลยครับในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปโดยเฉพาะยิ่งอเมริกานั้นมี homeless หรือผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ตามริมฟุตบาทมากมายเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ติดตามจากข้อมูลข่าวสาร และเพื่อนฝูงที่ไปเยือนสหรัฐอเมริกามาบอกสินค้าแพงขึ้นถึง 30% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็รายงานไปแล้วเนี่ยนะครับ ว่ามัน ทำให้เกิดสินค้าแพงขึ้น 30% และเงินเฟ้อในอเมริกาสูงถึง 10% นะครับทีเดียวนะครับคงต้องติดตามกันประเทศไทยเนี่ยอาจจะแตะถึง 8% และก็ธนาคารกลางสหรัฐก็ขึ้นดอกเบี้ยไปประมาณ 1% นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามจะควบคุมสภาวะเศรษฐกิจก็คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งภายในประเทศและต่างประเทศกันต่อไปนะครับ